คนบางคนนะเราจะไปทำตามใจทุกอย่างไม่ได้อันนี้พูดตรงๆเอาง่ายๆในครอบครัวนี้เลยเนาะคนได้ง่ายมักจะไม่เห็นคุณค่าพอได้แล้วก็เพ่นครั้งหน้าอยากได้ก็มาอ้อนเอาใหม่เพราะฉะนั้นเออเราอะผู้ให้หรือผู้ดูแลยายจ๋ายังมีแม่ที่ดูแลนะคะมีลูกมีหลานเข้ามาอ่าคนแก่มีเงินหรือมีคุณค่าที่ยังเป็นผลประโยชน์กับลูกหลานได้ลูกหลานก็วิ่งเข้าหาเป็นเรื่องธรรมดาถึงแม้หนึ่งความรักสองไปดูแลย่าอย่างน้อยก็ได้สิ่งนั้นสิ่งนี้ที่ตัวเองต้องการอันเนี้ยไม่ผิดยายจ๋าก็ไม่ว่าถึงการสร้างคุณค่าให้แม่มีคุณค่ากับลูกหลานก็คือต้องมีเงินอยู่ในมือนะคะสองอืมเราต้องดูเหตุและผลแล้วยายยายจ๋าเนี่ยเป็นคนที่รอบคอบนะคะไม่ใช่เป็นคนใจดีที่เอาใจใครง่ายๆแต่คนที่มองอยู่ไกลคือยายจ๋า นะคะลูกหลานเนี่ยมีเยอะแต่ก่อนเนี่ยคนนั้นเข้ามาหุ้มเวลาเจ็บป่วยยายจ๋าจะเรียกคนนั้นเข้ามาคนนี้เข้ามาถ้าในสายตายายจ๋าทุกคนเดินเข้าหายายเนี่ยบอกเลยว่าไม่ได้เดินเสียเปล่าเออเนาะและเราก็เข้าใจรางวัลของคนดีได้รับเสมอแต่คนดีทำเพื่อแต่ผลประโยชน์อืมแป๊บๆพอได้แล้วหนีอันเนี้ยเราต้องมาคิดพินิจพิจารณาเด้อยายจ๋านะใจดีจริงนะคะทำเพื่อยายนะคะแต่ถ้าดูแล้วไร้ค่าเราก็ต้องคัดกรองจ้า